หลังจากที่เราได้กราฟที่ คิดว่าสวยแล้วนะครับ ก็ ต่อมาเป็นการตกแต่งนะ ก็จะเริ่มจาก การกำหนด x และ y นะครับ นี่คือเราดับเบิลคลิกได้เลยนะครับ ตรงนี้ จากนั้นเนี่ย มาที่สเกลนะครับ ตัวนี้เริ่มจากศูนย์ถึงสิบเอ็ดเนาะ ลอง ศูนย์จุดห้า นะครับ apply ดู แล้วก็ สิบจุดห้า ก็พอ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับว่า เราจะให้มันแสดงทีละสองหรือหนึ่งนะครับ อันนี้ทีละสอง ทีละสามได้ไหม ก็ได้ นะครับ ถ้าทีหนึ่งคือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ส่วนเส้นตรงนี้นะครับ เป็นเส้นที่มีนัยสำคัญ ผมจะใส่สักสามได้ไหม ก็ได้นะครับ ทีนี้ทำไงต่อ อันนี้ผมผมขอไม่ใส่นะครับ เพราะว่าในกรณีนี้คือ เอ่อ ว่าไง มันมีแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ ถ้ากรณีที่มันมีเข้ามาแทรกเนี่ย เราสามารถใส่ได้ ทีนี้กราฟนี้ อาจจะเริ่มจากห้าสิบก็ได้ นะครับ ลองดูก่อน อันนี้ไม่สวยนะครับ เริ่มจากศูนย์แล้วไปทีละร้อยดีกว่า นะครับ เราติดที่เจ็ดร้อย ระหว่างเส้นนี้มีก็ได้นะครับ แต่ว่าเพราะว่า ผมใส่ทีละร้อยไปเลย แต่ว่าจะมี บางจังหวะอย่างเช่นนี้สี่ร้อยห้าสิบนะครับ ก็มีได้ ทีนี้เมื่อเรากำหนด x y เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมาเล่นตรงแกนมันนะครับ เริ่มจาก left ก่อน ก็คือซ้ายตรงนี้ สังเกตสีแดงนะครับ สีแดงเป็นตัวบอก มีอะไรบ้างนะครับ มี major trig อ่า แต่ก่อนนี่มันเอาคือมันหันออกข้างนอกกล่อง เราจะเซตเข้ามาข้างในนะครับ มาที่ bottom นะครับ ก็เช่นกันนะครับ ตรงนี้มันออกข้างนอก เราก็เซตข้างใน ทีนี้เหลืออะไร เหลือ top ตัวบน นะครับ ตรงนี้แล้วก็เหลือ ข้างขวา ก็เป็นอันเสร็จสิ้น ทีนี้ นิดนึงนะครับ สมมุติว่า ตรงข้างล่างเนี่ย ไอเทมนี้มันเล็กไปหรือเปล่า เราต้องการให้มันใหญ่ก็เอาสักสิบ มันก็จะยาวขึ้นมานะครับ ตรงนี้ด้วย สิบ อยู่แล้วเนาะ อันนี้ก็ต้อง สิบ ล้อตามนะครับ แล้วก็ top ก็ต้อง สิบ ด้วย ก็จะมีเมนูแปลกๆ อย่างเช่น grid line เนาะ อย่างนี้นะครับ ซึ่งดูแล้วมันค่อนข้างที่จะรกมาก จากเดิมกราฟที่จะสวยๆเนี่ย ดูเป็นไม่สวยไปเลยนะครับ แล้วก็อย่างนี้สบายตานะครับ เบรกกราฟไม่ได้ใช้หรอก จะใช้ก็ต่อเมื่อข้อมูลมันเยอะมาก อย่างเช่น หนึ่งร้อย ถึงถึง หนึ่งหมื่น เนี่ย เราก็สามารถเบรกมันได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่เราเราจะพอดแยกไปเลย ก็คือไม่ต้องเบรกให้เสียเวลา แล้วก็มี Text Label ตัวนี้เป็นการแสดงนี่ครับ ตัวนี้เราให้เป็น decimal เนาะ ถ้า หนึ่ง เค ได้ไหมก็ได้นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ เหมือน K จะไม่ เพราะว่า K มันมันหลักพันนะครับ ก็ไม่แสดงเนาะ อันนี้เป็นยกกำลังนะครับ ตัวนี้เป็นต้องผมมาก็ก็ไม่แสดงว่าเราเราได้แค่หลักร้อยนะครับ เราใช้ decimal ปกติ ตัวนี้เป็นการแสดงผลแบบจะเป็นตัวเลขหรือจะเป็นแบบแบบวันที่แบบอะไรก็ก็ทำได้นะครับ แต่ต้องไปใส่ต้องไปจัดข้อมูลมาใหม่ให้มันนะครับ ทีนี้ก็หมดแล้ว เหลือฟอนต์ที่ต้องจัดการนะครับ อันนี้คลิกซ้ายตรงนี้นะกด shift ค้างไว้นะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้ แล้วก็ไปที่ฟอนต์เลือกเป็น Times New Roman อันนี้ก็เช่นกันนะครับ แล้วก็ใช้เป็น Times New Roman ก็ประมาณนี้ โอ้ดึงตรงนี้ด้วย แล้วก็ถ้าอยากให้ เอ่อเขาเรียกว่าสีกราฟหรือไซส์ใหญ่ขึ้นเนี่ย ต้องคลิกตรงนี้แล้วก็คลิกเปลี่ยนตรงนี้ได้ หรือดับเบิลคลิกมานะครับ แล้วก็ Title and Format อันนี้สีอยู่นี่ ส่วนนี้นี่ครับ อ่ะให้กลับเป็นเลขหนึ่งเหมือนเดิม หรือท่านจะเอาเส้นปะก็ก็ได้นะครับ นี่เลยก็ดูแปลกตาครับ อันนี้ไม่ควรทำนะครับ ก็น่าจะเท่านี้ อันนี้อันนี้เป็นเบสิกมากๆครับ ต้องต้องฝึกให้คล่องนะครับ เพื่อความรวดเร็วในการในการทำกราฟจำนวนเยอะๆนะครับ